โอ้ เรียบร้อย สวย very good very good very good เปิดโอ้ยมียาสัตยาแล้วไม่ยอมกินโหจบอันนี้จบเลยอันนี้จบเลย นี่ไง นี่ไง นี่ไงเอ้ยโดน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 ไม่รู้โดนใครตรงเนี้ยแต่โดนแหละ โดนนักสืบเจอรี่สวย สวย มาเนี่ยมาเนี่ย สวย <laughs> สวยเฉยสวยเฉยโอ้ แต่ก็จบแล้วล่ะเพื่อน ทำอะไรไม่ได้หรอกอย่าดิ้นรนอย่าดิ้นรนเอ้ยได้ว่ะเอาว่ะเอาเรื่องว่ะโอ้ของจริง
A mouse has been eliminated.
อย่างงเพื่อนอย่างงอย่างง อย่างงเลย เรียบร้อยยากหน่อยยากหน่อย สวย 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 โอ้สุดจัดสุดจัดโอ้ยอมว่ะยอมว่ะแม่งสุดว่ะ
A mouse has been rescued.
โอเค
A mouse has been eliminated.
สวย จบตามนั้นเพื่อนเรียบร้อยจีจีครับ
A mouse has been eliminated.
จบละมันจบละมันจบละ
I'm not afraid of you.
A mouse has been rescued.
โอเค จบตามนั้น อย่าดิ้น
A mouse has been
ขอร้อง เฮ้ยเอาวะ มาละ เกินไปตัวเดียวสองก้อนเกินไป เกินไปโอ้โหเยี่ยมเลยเยี่ยมโอ้โหดีริเวอรี่ โอ้โหน้ำแข็งก็เยอะ บ้าบอ
The mice have picked up some cheese.
โอเค โอเค
A mouse has been rescued.
สวย
They've pushed through a wedge of cheese. A mouse has been rescued.
โอเคเรียบร้อยบินไป รอฟันรอฟันรอฟัน
A mouse has been rescued. A mouse has been
Bye, have a great time.
สวย
eliminated.
ชุบสวยโหโหดเกิน ช่วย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  เข็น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 เร่ง speed เร่ง speed เร่ง speed ปีด โอ้สุดยอดนี่แหละวิธีใช้ทอมกระบี่ที่ถูกต้องนะทุกคนนะ very good
Please forgive me, cat.
Finally finally ในที่สุด เป็นบททดสอบเฮ้ย เฮ้ย ไปได้วะ <laughs> ไปได้เฉยโอเคโอเค ได้ไงวะได้ไงวะ <laughs> ได้ไงวะสวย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  ได้คลิปแหละ ได้เล่นไหมดีกว่าถ้าเล่นก็เอา ลูกก๊อฟมาไงวะ ยาย ยายภูมิกูกำลังกินยาดีๆมึงลากแมวมาหาพี่ทำไม ไอ้ภูมิ กูเหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อ เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะภูมิมันเอาว่ะภูมิมันเอาว่ะ เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะประตูทำไม
Oh, you're pretty good.
เดี๋ ยวโอ้ สุดยอดสุดยอดเลยสุดยอดเลยโอ้ได้คลิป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 อ้าโอ้ดีนะแยกร่างทัน
A wedge of cheese has been pushed through.
โป๊ะ ไปละ โป๊ะสวยสามที่ตอนตามลงมาตามลงมา
Oh, you're pretty good.
เออ โป๊ะเอาฮิตเอาฮิต
Chase.
ใช่แม่งโปเกมอนทุกตัวใส่หมวกซานต้าโห
The cat is on top.
โอ้ยโอ้ ยโอ้ยโอ้โหโชคดีจัดดู step การจูแบบ pro player เตะการจูแบบ pro player หนึ่งทีจูแบบ pro player แตก เพียงเพราะว่าแค่กับดักอันเดียวอ่ะภูมิพี่ถามจริงพี่ถามจริง อู้อู้เชี่ยตายว่ะตายว่ะตายว่ะ โอ้ my god
A wedge of cheese has been pushed through.
ช่วยไปด้วย
A mouse has been rescued. A mouse has been caught.
ชิบหายแล้ว
A mouse has been tied to a rocket.
โอ้โห ไอ้สัส เหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อโอ้โหแล้วกับดักไม่พอดีเกิน โอ้โห โอ้โหช่วยด้วย โอ้โห
Bye, have a great time.
อะไรวะเนี่ยเกมนี้เนี่ย เหลือจะเชื่อ damage เนี่ย เฮ้ยระวังแมวเหลี่ยมระวังแมวเหลี่ยมระวังแมวเหลี่ยม แมวเหลี่ยมแมวเหลี่ยม เหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอ ไม่ได้แดกนะ เฮ้ย สมาชิกตี้เรามีระบบป้องกันความเหลี่ยมนะไม่ต้องไม่ได้หรอกป๊อป
A mouse has been caught.
Retreat!
A wedge of cheese has been pushed through. A mouse has been tied to a rocket.
ไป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 โอ้ยหวาดเสียวจัดจัดหวาดเสียวจัดจัดโอ้โห หวาดเสียวจัดจัด
A wedge of cheese has been pushed through.
โอ้ ช่วยได้อยู่คุณคิด ช่วยปลอมจังหวะหนึ่ง โอเคสวยสวยเอาเลย เยี่ยม มันต้องมีจังหวะช่วยปลอมครับถ้าไม่งั้นเมื่อกี้ตายแน่ คุณคิดคือสุดจัด เฮ้ยแมวมาแมวมาทุกคนแมวมาแมวมาแล้วแมวมาแล้วแมวมาแล้วไอ้เชี่ยแมวมันขโมยจากการฟ้าเฟรมด้วยอ่ะ กูจะกลับมาจากการฟ้าซะหน่อย เอ้ยโดนเอ้าโดนใครวะน่ะโดนคุณปอมเหรอโอ้ ไปเร็วไปเร็วสวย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  หนีก่อน <laughs> ยัง มีความชิวในการดันชีสนะตี้เราน่ะไปเลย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 
Bye, have a great time.
สวย สวย สวยขอดันชีสต่อแล้วนะ โอ้จีเนียสจริงๆเลยนะ FallDy สวย
A mouse has been caught.
กูไม่ขอโทษ
A mouse has been tied to a rocket.
มาพี่ละ ไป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 
A mouse has been rescued.
แมวช่วยว่ะแมวช่วยว่ะสวย ยามภูมิ โอ้
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไอ้ภูมิทำอะไรเนี่ย โทษโทษโทษลั่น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  เห็นไอ้ภูมิ เลยแล้ว
A mouse has been caught.
ไม่งงจริง โอเคจบแล้วทุก คน
A mouse has been tagged to a rocket.
ปืนใหญ่พิฆาตกำแพงยิง
A mouse has been rescued.
สวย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  ไอ้แต่ไม่งงจริงไม่งงช็อตนั้นจริง ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ